ทำไมต้องมาที่นี่ด้วยวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ
เรื่องมันเกิดที่นี่ กูอยากให้มันจบที่นี่
ก็ดี ก็โอเคละ
พวกคุณมาทำอะไรที่นี่
คุณหมอศักดิ์ส่งเมลบอกให้พวกเรามาที่นี่
มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กูว่ากูเข้าใจนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วใครเป็นตัวการเรื่องนี้วะ
ฉันเอง คุณไม่ต้องกลัวหรอก คุณถูกฟ้องแน่
ทำไมออนทำกับผมแบบนี้
ฉันมาที่นี่ในฐานะทนาย คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุณทำอะไรลงไปบ้าง
นี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าพวกคุณอยากจะพูดเรื่องส่วนตัวกันแล้วก็ ฉันก็มีเรื่องที่อยากจะพูดเหมือนกัน
หมิง เห็นใจกันบ้างเถอะ
แล้วมีใครเห็นใจฉันบ้างล่ะ
นี่เธอพูดเหมือนเธอไม่เข้าใจอะไรเลยนะ
ฉันเนี่ยนะไม่เข้าใจอะไรเลย เธอยังมีต้น ตั้มเขาก็ยังดูดีอยู่นะ แล้วฉันล่ะ ฉันเหลืออะไรบ้าง พี่เชษเขาก็ตายจากฉันไปแล้ว แล้วไหนชีวิตที่เหลือของนุอีกล่ะ เขาเหลือไตแค่ข้างเดียวนะ แล้วเขาก็อ่อนแอลงทุกวัน เธอยังจะมีหน้ามาพูดกับฉันอีกเหรอ ว่าฉันไม่เข้าใจอะไรเลย
แต่เราก็ตกลงกันแล้วนะว่า เรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
วันนี้เธอเป็นผู้ชนะ เธอถึงพูดกับฉันแบบนี้ได้ไง
มันไม่มีใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะหรอกนะ
ถ้าเธอยังไม่รู้ ฉันนี่ไงผู้แพ้
ผมไม่ใช่ผู้ชนะนะหมิง ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
มันไม่อยู่ที่ว่าใครจะคิดยังไงหรอกนะต้น มันอยู่ที่ว่าความจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงมากกว่า สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือนายแพทย์คนนี้เป็นตัวการ
การที่ผมนัดพวกคุณมาในวันนี้นะครับ พวกคุณก็คงจะทราบแล้วว่าพวกเราเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกันอย่างเป็นทางการซะก่อน ขวามือของผมคือคุณต้น คุณต้นป่วยเป็นโรคไตมานานแล้ว และจำเป็นต้องผ่าตัดปลูกถ่ายไตโดยด่วนที่สุด ต่อมาคือคุณนุช คุณนุชเป็นแฟนของคุณต้น และถัดไปคือคุณตั้ม คุณตั้มเป็นน้องชายของคุณต้น คุณตั้มจะบริจาคไตให้กับคุณเชษฐ์ คุณเชษฐ์ก็ป่วยเป็นโรคไตมานานแล้วเหมือนกัน และจำเป็นต้องผ่าตัดปลูกถ่ายไตโดยด่วนที่สุด แล้วก็อย่างที่ผมเคยตรวจพบ ไตของตั้มเข้ากันได้กับไตของคุณเชษฐ์ ถัดไปคือคุณหมิง แฟนของคุณเชษฐ์ และคนสุดท้ายคือคุณนุ น้องชายของคุณเชษฐ์ คุณนุจะบริจาคไตให้กับคุณต้น
มึงทำจริงด้วย
ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำความรู้จักกันนะครับ พูดคุยกันให้เกิดความคุ้นเคย จะได้เกิดความสบายใจกันทั้งสองฝ่าย
นี่นะนาย ไม่ทราบว่าถ้ารอดไปได้แล้วจะทำอะไร
อย่ากังวลไปเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เรารัก
แต่ถ้าผลที่ออกมามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงตอนนี้พวกเราทุกคนก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง พวกเราทุกคนต้องรับได้แน่
ใครมีปัญหาอะไรไหมครับ
แล้วหมอมีอะไรจะพูดไหมคะ ถ้าอย่างนั้นหมอก็เตรียมหาทนายความมาต่อสู้คดีของหมอได้เลย
หมิงอย่าทำแบบนี้เลยนะ พวกเราทุกคนเข้าใจเธอ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
เราไม่รู้จักกันเลยนะ เป็นเพราะหมอต่างหากที่ดึงพวกเราทุกคนมารู้จักกัน จริงๆแล้วพวกเราทุกคนมันก็เหมือนคนแปลกหน้าที่มันไม่มีทางเลือกต่างหาก